นี่นะคะอะโวคาโดราดกะทิที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ จะทำบวดอะโวคาโดหรือว่าอะโวคาโดกะทิสดนะคะอะโวคาโดนี้เป็นพันศูนย์ เอ ศูนย์ สาม สี่ นะคะ ส่วนประกอบในการทำมีอะไรบ้าง มีอะโวคาโดหนึ่งลูก กะทิห้าร้อยกรัม น้ำตาลทรายแดงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะเพื่อเพิ่มความหอม เกลือป่นหนึ่งช้อนชา เรามาเริ่มทำเลยค่ะ เรามาเตรียมอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดที่เราเลือกจะไม่สุกเกินไปนะคะ สุกพอดีไม่งั้นมันจะเละค่ะ เราก็มาเตรียมอะโวคาโดนะคะ โดยการใช้มีดนะคะ ใช้มีดกรีดนี่นะคะ แล้วก็มาด้านหลัง อะโวคาโดของเราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เทกะทิลงไปก่อนอย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ กะทิห้าร้อยกรัมค่ะ ตามไปด้วยน้ำตาลหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือป่น เกลือป่นหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ยียีน้ำตาลมะพร้าวให้ละลายค่ะ เราตั้งไฟเปิดไฟใช้ไฟกลางนะคะ พอเริ่มเดือด เราก็ นำอะโวคาโด ลงมาใส่หม้อนะคะ แล้วก็คนค่ะ หม้อเริ่มเดือดอีกครั้งเราก็คนสักสองสามทีนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ไว้นานค่ะอะโวคาโดเราจะเละ ปิดไฟ ยกลงค่ะ นี่นะคะอะโวคาโดราดกะทิที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกลิ่นหอมน่ารับประทานลองชิมดูแล้วค่ะ อร่อย ลองทำดูนะคะทำง่ายๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ